สวัสดีค่ะวันนี้ชวนทำเมนูง่ายๆอาหารเพื่อสุขภาพนั่นก็คือน้ำพริกไข่ต้มค่ะสำหรับวัตถุดิบที่ทำก็มีแค่ไม่กี่อย่างเองค่ะมีไข่ต้มพริกแดงหอมแดงกระเทียมเล็กอันดับแรกเราจะคั่วพริกหอมแดงแล้วก็กระเทียมคั่วไปจนกว่าพริกหอมแล้วก็กระเทียมนั้นสุกจากนั้นเราก็จะนำมาตำตำไม่ต้องละเอียดมากค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไข่ที่เราต้มไว้แล้วนะคะมาปอกเปลือกแล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแต่ไม่ต้องเล็กมากค่ะ ให้ได้ชิ้นประมาณนี้ ถัดมามาถึงขั้นตอนการปรุงน้ำพริกนะคะเราจะใส่น้ำปลาร้าน้ำปลา ผงนัว หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เครื่องปรุงละลายเข้ากัน หลังจากนั้นก็นำไข่ต้มนะคะที่เราหั่นไว้ไปคลุกเคล้ากับน้ำพริกขั้นตอนคลุกเคล้านะคะเราจะใช้ช้อนในการคลุกเคล้านะคะเพื่อที่ไข่นั้นจะได้ไม่เละแล้วเราก็ชิมปรุงรสชาติตามที่เราชอบเอ๋จะบีบน้ำมะนาวใส่เล็กน้อยเพื่อเพิ่มความหอม แล้วก็พร้อมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ จัดจานทานคู่ผักสดหรือว่าผักลวกก็อร่อยเข้ากันสุดๆเลยค่ะ ถ้าใครสนใจก็ลองนำไปทำทานที่บ้านดูค่ะ รับรองต้องมีเบิ้ล2จานค่ะ น้ำพริกไข่ต้มนี้เหมาะสำหรับอาหารทุกประเภทเลยค่ะจะทานเป็นอาหารลดน้ำหนักอาหารคลีนหรือทานกับข้าวสวยร้อนๆเป็นอาหารหลักก็ได้เช่นกันค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ